Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู เจ้าตัวเวอร์เนียนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ แล้วก็วิธีการวัดนะครับ เจ้าตัวเวอร์เนียนะครับ เจ้าตัวเวอร์เนียตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็ สำหรับ เจ้าตัวเขาเรียกยังไงวิธีการวัดแบบง่ายๆนะครับนี่นะครับ มันก็จะมีวัดแบบรูในแล้วก็วัดรูนอกนะครับ ก็ อันที่จริงมันก็เหมือนกับตลับเมตรนะครับ แต่แค่อันนี้เนี่ยมันจะมีที่คีบนะครับคีบรูในรูนอกนะครับ ก็จะทำให้เราวัด ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเจ้าตัวเวอร์เนียเนี่ยมันจะมี ข้างบนจะเป็น นิ้วนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเซนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับตลับเมตรนะครับเนี่ยโอ้ตลับเมตรของผมแตกแล้วนะครับ ใช้งานเยอะข้างบนนิ้วกับหุ่นนะครับ ข้างบนจะเป็นย่านนิ้วกับย่านหุ่นนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นด้านมิลกับด้านเซนนะครับ เหมือนกันนะครับกับเจ้าตัวเวอร์เนียนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็น ด้านหุ่นนะครับนี่นะครับ ด้านหุ่นกับ ด้านนิ้วนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นด้านมิล กับด้านเซนนะครับ ส่วน วิธีการวัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะเริ่ม ให้ดู การวัดแบบ ให้ดูค่าก่อนนะครับว่ามันจะ วัดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับจะได้เห็นชัดนะครับ เจ้าตัว นิ้วกับหุ่นเนี่ย สังเกตเจ้าตรงที่ศูนย์นะครับ ตรงที่ ขีดด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับนี่นะครับ ถ้าสูง ขยับ2ขีดด้านบนเนี่ยก็แสดงว่าเป็น1หุ่นนะครับ ถ้าขยับเข้ามาแบบขีดเดียวแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าครึ่งหุ่นนะครับ อันนี้ครึ่งหุ่น ขยับอีกนิดหน่อยเนี่ยก็1หุ่นนะครับ อันนี้ก็1หุ่นครึ่งนะครับ ขยับอีกก็2หุ่นนะครับนี่นะครับ วิธีการวัด ข้างบนนะครับ ขยับอีก2หุ่นครึ่งนะครับ ขยับอีกก็3หุ่นนะครับ ขยับอีกขีดที่3เนี่ยก็3หุ่นครึ่งนะครับ ขยับอีก ขีดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น 4 หุ่นนะหรือว่าครึ่งนิ้วนะนี่นะก็สังเกตว่ามันจะ ครึ่งต่อครึ่งกับของ1นิ้วนะ ขยับอีกนะครับก็4 หุ่นครึ่ง 5 หุ่นนะครับ5 หุ่นครึ่งนะครับ แล้วก็6 หุ่นนะครับ6 หุ่นครึ่งนะครับ7 หุ่น แล้วก็7 หุ่นครึ่ง แล้วก็1 นิ้วนะครับ หรือจะเรียกว่า8 หุ่นก็ได้ส่วนมากก็จะเรียก1 นิ้วนะครับพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเราวัดหยาบๆก็ อันนี้1 นิ้วนะครับ1 นิ้วกับอีกก็เพื่อนๆก็นับดูนะครับเดี๋ยวผมขอชี้กับปากกานะครับนี่นะครับ นี่ อันนี้1 นิ้วแล้วนะครับนิ้ว1 หุ่นนับทีละ2 ขีดนะครับ นิ้ว2 หุ่นนะครับ นิ้ว3 หุ่นนิ้ว4 หุ่น นิ้ว5 หุ่นนะครับนี่นะครับ ถ้าผมตั้งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น1 นิ้วกับอีก5 หุ่นนะครับ ทีนี้จบในด้านของวัด นิ้วกับหุ่นข้างบนนะครับทีนี้ ผมก็จะพามาดูวิธีการวัดแบบมิลครับ ก็สังเกตง่ายๆเหมือนกันครับมันจะมีตัวศูนย์แล้วก็ขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับ ถ้า ขยับมาที่ตัว1 นิ้วเนี่ยตัว เบอร์1เนี่ยก็จะเป็น1 เซนนะครับ ถ้าขยับมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น5 มิลนะครับ เพราะขีดหนึ่งเนี่ยจะมีค่า1 มิลนะครับ1 มิล2 มิลนะครับ3 มิล4 มิลแล้วก็5 มิลนะครับ ก็วิธีการอ่านก็ง่ายๆนะครับ ขีดมันจะมี10 ขีดนะครับขีดหนึ่งแล้วก็มีค่า1 มิลนะครับพอ10 ขีดก็จะมีค่า1 เซนนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านดูนะครับ เราจะนับตัวใหญ่ก่อนนะครับ1 มิล1 เซนนะครับตัวที่นับ1 เซน2 เซน3 เซนนะครับที่เหลือเราก็นับมิลนะครับ1 มิล2 มิล3 มิล4 มิล5 มิลก็แสดงว่า3 เซน5 มิลนะครับ อันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ วิธีการวัดที่ว่าผมสอนเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาวัดจริงนะครับว่า จะให้ดูนะครับว่ามันวัดกันแบบไหนนะครับว่า คีบรูในกับคีบรูนอกนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็จะได้บอกแล้วนะวิธีการดูนะวิธีการอ่านนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยก็สำหรับ คนที่เรียนปวช ปวสเนี่ยสำคัญนะครับ สำหรับคนที่ว่ายัง ใช้เวอร์เนียไม่เป็นนะครับก็จะได้มาฝึกจากคลิปของผมนะครับวิธีการอ่านก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัด สัก 2-3 อันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมไม่มีอย่างอื่นจะมาวัดนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวลูกบล็อกนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะวัดรูนอกก่อนตัวคีบกันตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูนอกนะครับผมจะวัด จากตรงนี้นะครับจาก ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับนี่นะครับตั้งตรงนี้แล้วก็ดึง นี่นะครับ เราจะตั้งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเอาตามที่ถนัดนะครับ มาดูนะครับนี่นะครับวัดรูนอกจากตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเซนเนี่ยก็จะนับดูนะครับ1เซน2เซนนะครับ2เซนกับอีก2มิลนะครับนี่นะครับ1มิล2มิลนะครับเพราะเราจะ เอาจากขีดตรงที่ นี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ1เซน2เซนแล้วก็นับเลยนะครับ1มิล2มิลก็แสดงว่า1เซน2มิลนะครับถ้าเป็นหุ่นกับเป็นมิลเนี่ยเราก็นับดูนะครับขีดหนึ่งก็จะกับครึ่งหุ่นนะครับครึ่งหุ่นนะครับ1หุ่นหุ่น1หุ่นครึ่ง2หุ่น2หุ่นครึ่ง3หุ่น3หุ่นครึ่ง4หุ่น นะครับก็ถ้าจะนับแบบเร็วๆก็นับทีละ2นะครับก็จะเป็น1หุ่น2หุ่น3หุ่น4หุ่น5หุ่น6หุ่น7หุ่นนะครับและ แสดงว่าวงนอกตัวนี้เนี่ย มีค่าเท่ากับ7หุ่นนะครับถ้าเป็นหุ่นนะครับถ้าข้างล่างก็จะเป็น2เซนกับอีก2มิลนะครับ หรือว่าถ้าเป็นจะเรียกเป็นมิลเนี่ยก็จะเป็น220เซนนะครับไอ้220มิลนะครับ ถ้าข้างบนเนี่ยถ้ามันไม่ถึง1นิ้วเราก็จะเรียก1นิ้วไม่ได้นะครับต้องเรียกว่า7หุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูข้างในอีกนะครับวิธีการวัดก็เราคีบจากตรงนี้นะครับ คีบจากตรงนี้แล้วก็ มาวัดเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับเราจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์กี่มิลนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ผมปรับให้มันเห็นแบบชัดๆนะครับ ส่วนมากลูกบล็อกเนี่ยเขาจะเรียกเป็นหุนกับเป็นมิลนะครับถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าลูกบล็อกตัวนี้เป็นเบอร์กี่มิลนะครับ ก็ นับดูเลยนะครับ ขีดข้างล่างเนี่ยถ้าเป็นมิลเนี่ยขีดข้างล่าง10มันจะมี10ขีดก็เท่ากับ10มิลนะครับแล้วก็1หรือว่า1เซนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น10มิลแล้วนะครับแล้วก็นับต่อนะครับ11 12นะครับก็จะเป็น12มิลนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนนะครับว่าเป็นเบอร์12มิลนะครับนี่นะครับ12มิล ก็แสดงว่าวิธีการอ่านก็จะอ่านแบบนี้นะครับเราคีบรูในแบบนี้นะครับอย่าไปคีบตรงฝั่งนี้นะครับ ต้องคีบตรงฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวลูกบล็อกเบอร์12มิลนะครับ ถ้าเป็นหุนเนี่ยก็นับเลยนะครับนับทีละ2ขีดนะครับ คือขีดหนึ่งก็ ครึ่งหุนนะครับ2ขีดก็1หุนนะครับนับทีละ2ขีด1หุน2หุน3หุน4หุนนะครับแสดงว่ารูในนี้ก็จะเท่ากับ4หุนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผมชอบเกี่ยวกับ ทำรถนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวเจ้าตัวนี้นะลูกสูบ เราจะรู้ได้ไงว่าลูกสูบนี้ มีความโตกี่มิลนะครับก็มาคีบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับ ลูกสูบตัวนี้เนี่ย มีความโต50มิลนะครับหรือว่า5เซนนะครับ ถ้าเราจะเรียกแบบมิลเนี่ยแล้วก็50มิลนะครับเพราะ ขีดมีค่าเท่ากับ1มิลนะครับแล้วก็ช่องหนึ่งมันมี10ขีดนะครับก็10 20 30 40 50นะครับ ลูกสูบตัวนี้เนี่ยมีความโตความกว้างตัวนี้เนี่ย50มิลครับ ก็อันนี้ก็ พามาดู เทคนิคนะครับวิธีการ ใช้เวอร์เนียร์แล้วก็วิธีการใช้วิธีการวัดนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับกับ นักเรียนนะครับหรือว่า นักเรียนปวส ปวชนะครับที่เรียนสายช่างนะครับมันต้องใช้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็มาดูได้นะครับวิธีการใช้วิธีการวัดจากคลิปของผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมีประโยชน์แบบนี้ต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ